สวัสดีครับ Hidden Ayutthaya วันนี้นะครับก็มาในช่วงที่อยุธยากำลังถูกน้ำท่วมเลย นะครับ แล้วก็ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงคลองสระบัวครับ ผมยืนอยู่ตรงกลางคลองสระบัวเลย นะครับ มาวันนี้ครับเป็นช่วงที่น้ำท่วมอยุธยานะครับ ปี 64 นะครับคลองสระบัวเนี่ยน้ำเต็มเลยนะครับ ซึ่งตามปกติเนี่ยก่อนหน้านี้ที่ผมมาสำรวจเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นลำราง เล็กๆ แล้วก็มีน้ำอยู่ไม่เยอะมากนะครับ แต่สำหรับวันนี้ที่ผมมานะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ น้ำเต็มเลยครับ ผมก็ยืนอยู่บนสะพานนะครับ เป็นสะพานไม้ที่เชื่อมเข้าสู่บ้านนะครับ บ้านที่อยู่ริมคลองนะครับ แล้วก็ตรงข้ามบ้านเนี่ยก็จะเป็นเขตของวัดหน้าพระเมรุ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต่อเนื่องจากที่ ผมนะครับกับทางชมรม อนุรักษ์วัดและโบราณสถานแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับ ได้มาสำรวจพื้นที่น้ำท่วมในแถบคลองสระบัวครับ แล้วก็ได้นำสิ่งของนะครับมาแจกจ่ายให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็นอกจากที่เราได้สำรวจบ้านเรือนของผู้ประสบภัยนะครับ เราก็มาสำรวจโบราณสถานในแถบคลองสระบัวที่กำลังจมน้ำอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับ สำหรับตรงคลองสระบัวนี่นะครับ ถือว่าเป็นคลองสายประวัติศาสตร์เลยนะครับ ซึ่งปรากฏในพระราชพงศาวดารว่าตรงบริเวณนี้เนี่ยครับเป็นปริมณฑลของการลอบสังหาร ขุนวรวงศากับท้าวศรีสุดาจันทร์ครับ นี่เป็นชุมชนเขาเรียกชุมชนอะไรครับเนี่ยฮะ
วัดป่าแตง
ชุมชนวัดป่าแตงนะครับ ก็วัดป่าแตงเนี่ยนะครับ ก็เป็นวัดร้างนะครับ มันจะมีสองวัดคู่กันคือวัดขวิดกับวัดป่าแตงนะครับ
คนมาถามไง
อ๋อครับ นี่เราก็มาถึงแล้วนะครับ วัด
ป่าแตง
ป่าแตงนะครับ โอ้โห น้ำล้อมรอบครับ แต่น้ำล้อมรอบเนี่ยสังเกตดูนึกว่าเนี่ยครับ โคกวัดจะอยู่สูงเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับ วัดที่อยู่รอบนอกเกาะเมืองเนี่ยนะครับ ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ที่เวลาหน้าน้ำหลากเนี่ยน้ำจะท่วม แต่บริเวณโคกวัดเนี่ยคือวัดเนี่ยจะสร้างบนโคกที่สูง นะครับ สูงพ้นน้ำเพราะฉะนั้นเวลาถึงหน้าน้ำหลากน้ำท่วมเนี่ยนะครับ วัดก็จะยังอยู่ได้นะครับ เพราะว่าอยู่บนโคกบนที่สูง นี่ส่วนตรงนี้นะครับเป็น เจดีย์วัดป่าแตงนะครับ ตอนนี้ก็คืออาจจะเห็นยากหน่อยเพราะว่าต้นไม้ปกคลุมเยอะมาก นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคนนะครับ
ไปไม่ได้ดูไม่ได้
เนี่ยนะครับบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับวัดป่าแตงนะครับ
อย่าไปเลยเพราะว่า ไม่ได้เอามีดเอาอะไรมามันต้องผ่าเข้าไป มันรกใช่ เอาไปผ่าที่เข้าไป
ออกสไหน
ไม่ได้เอามีดมา
ออกสไหนอยู่
งูเห่าหนีน้ำขึ้นไปแล้ว
เนี่ยโซออกสไหน
ปกติตรงนี้มันจะมีไอ้นี่อยู่นะ
อะไรคะ
มันมีอุโมงค์ไปนะเจดีย์นะ
โอ้โหเห็นป้องฉไนใหญ่เลยทีเดียวครับ
เคย แล้วก็มันจะมีไอ้นี่อยู่เหล็กอะไม่รู้ใครเอาไปแล้วเหล็กอะ
อยู่ตรงริมน้ำ นะครับ
มันจะมีอยู่
แต่เราจะมอง
มีอุโมงค์ลงไปครับ
ตัวเจดีย์ค่อนข้างยากหน่อยครับเพราะว่า
อันเนี้ย เจดีย์เนี้ย
ต้นไม้ปกคลุมหนาแน่นมากนะครับ
ลงไปข้างล่างมีอุโมงค์แล้วแต่มันโดนมันถล่มไปแล้วไง
ตามปกติเนี่ย ตอนที่น้ำไม่ท่วมเนี่ยเราก็จะสามารถ ขึ้นไปได้ครับ
อยู่อะว่าแต่พี่อะแต่ยูก็ยุกยิก
ตอนนี้จากวัดป่าแตงนะครับเราก็เลี้ยวเข้ามาตรงวัดขวิดนะครับ วัดขวิดวัดป่าแตงเนี่ยนะครับมีชื่อในเอกสารคำให้การคุณหลวงวัดประดู่ทรงธรรมด้วยนะครับว่ามีตลาด เป็นย่านตลาดสำคัญของบริเวณ คลองท่าลายหรือคลองบางปลาหมอนะครับ เนี่ยครับสังเกตดูครับตรงบริเวณที่เป็นโคกวัดเนี่ย นะครับไม่ว่าจะน้ำท่วมสูงแค่ไหนเนี่ยโคกวัดก็จะยังอยู่สูงยังจะเห็นชัดอยู่
ตรงนั้นน่ะคือเสากำแพงแก้วพี่ออส
นะครับ
เนี่ย
ใช่
อ๋อโอเค
เนี่ยเสากำแพงแก้ว
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยโคกวัด
เห็นน้ำแต่
มีฐานพระ
เนี่ยนะครับ
เอาไว้นั่นแหละพี่อ้อไม่ต้องลงหรอกน้ำอ่ะ
เราก็จะเห็นชัดเจน นะครับ
ไม่ใช่น้ำเอาไว้นั่นแหละไม่ต้องลง
วัดเนี่ยจะอยู่บนโคกที่สูงนะครับสูงเหนือน้ำ
เดี๋ยวพี่ก็จะลอยไปกับน้ำ
นะครับ
น้ำมันลึกมากไง
ตรงบริเวณนี้คุณลุงบอกว่าน้ำลึกมากครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นบ่อ
ลึกมากมิดหัวเลย
นะครับ มิดหัวเลยนะครับ
ไม้ไผ่ประมาณลำนึงอะ
โอ้ นะครับตรงนี้นี่ผมก็จะไปดูตรง บริเวณที่เขาบอกว่าเป็นกำแพงแก้วของวัดขวิดนะครับ
เห็นไหม เห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วครับอ๋อเนี่ยครับ อ๋อนี่ไงเป็นกำแพงเลยครับ เป็นซากอิฐครับ เขาบอกว่าเป็นกำแพงอ๋อคงจะเป็นกำแพงแก้วจริงๆนะครับ กำแพงแก้วของวัดขวิดนะครับ ตรงนี้ก็มาสุดป่าแล้วเหรอครับเนี่ยครับ
นี่ต้องเข้าไปวัดไอ้นี่แล้ววัดอะไรนะ วัดอะไรฝั่งนู้น
เสลี่ยงเหรอครับ
วัดเสลี่ยง
อ๋อ ถ้าทะลุไปตรงนั้นนะครับจะไปถึงวัดเสลี่ยงได้ครับแต่ว่ามันมีป่า
ป่าไม่ได้เอามีดมา
ที่ค่อนข้างทึบครับก็ข้ามไปไม่ได้
มันจะมีเสมาไง มันจะมีร่องรอยฐานของเสมาอยู่รอบ
อ๋อครับ
ดูง่าย
อันนี้คือโคกวัดขวิดนะครับ
ๆ มันจะมีเสมาอยู่นี่ อยู่แถวเนี้ยนี่น้ำท่วม
อยู่แถวนี้นะฮะ คือคลองสระบัวเนี่ยนะครับเราก็รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับว่าเป็นเส้นทางที่กระบวนเรือหลวงนะครับจะต้องแล่นขึ้นไปทีนี้มันมีจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับมันก็คือคลองบางปลาหมอครับ คลองบางปลาหมอเนี่ยนะครับมันเป็นคลองเส้นที่คู่ขนานกันกับคลองสระบัวนะครับ คลองบางปลาหมอเนี่ยในปัจจุบันนี้มันค่อนข้างจะแห้งเหือด นะครับมันหมดสภาพความเป็นคลองแล้ว แต่ในตอนนี้นะครับน้ำท่วม นะครับพอมันน้ำท่วมเนี่ย ไอ้เส้นคลองบางปลาหมอเดิมเนี่ยมันก็กลับมาท่วมอีกครั้งหนึ่งนะครับเต็มพื้นที่เลย โอ้โหวันนี้ผม เหมือนมีบุญนะครับ
กำไรเลยนะ
ได้ท่านประธานนะครับคุณเอกสมศักดิ์สิริครุฑนะครับ
อ๋อ
ประธานชมรมอนุรักษ์วัดและโบราณสถานแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับพายเรือ เป็นคนพายเรือให้กับผมเข้ามานะครับ โอ้แล้วดูบรรยากาศนะครับนี่ครับตอนนี้เรากำลัง พายเข้าสู่ พื้นที่วัดร้างนะครับซึ่งก็คือวัด
นี่คือประตูวัดแรงแหละครับ
นี้คือวัดแร้งครับ วัดแร้งที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยานะครับว่าเมื่อคณะรัฐประหารของขุนพิเรนทรเทพนะครับได้ทำการ โจมตีขบวนเรือของขุนวรวงศาธิราชนะครับแล้วก็ได้จับขุนวรวงศาธิราชกับท้าวศรีสุดาจันทร์ ได้แล้วนะครับก็ได้ประหารชีวิตนะครับได้ฆ่า ทั้งสองพระองค์นะครับแล้วก็ได้เอาศพมาเสียบประจานเอาไว้ณวัดแร้งครับซึ่งวัดแร้งก็คือตรงนี้เลยครับ คือตอนที่ยังปกติอยู่เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นโคกใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีศาล นะครับซึ่งเป็นศาลของท้าวศรีสุดาจันทร์นะครับอยู่บนนี้ นะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ก็คือว่าน้ำขึ้นสูงมากครับ แล้วก็สูงท่วมโคกกันเลยทีเดียวครับ เนี่ยนะครับคือวัดแร้ง ตรงบริเวณวัดแร้งเนี่ยนะครับก็เคยมีคนมาปลูกบ้านเอาไว้บนโคก นะครับแล้วก็ปลูกได้สักพักหนึ่งก็ต้องย้ายออกไปแล้วก็ได้ บ้านก็ถูกรื้อออกไปนะครับ ภาพที่ผมคุ้นชินนะครับตรงบริเวณนี้จะเป็นป่าที่ค่อนข้างทึบแล้วก็ ตรงจุดที่เรือเราลอยอยู่เนี่ยมันจะเป็นทางเดินแคบๆครับ เป็นทางเดินแคบๆที่ สองฝั่งสองข้างทางเนี่ยก็เป็นป่า นะครับก็เป็นวัดที่มีความลึกลับ อยู่พอสมควรนะครับ คนที่ชอบสำรวจวัดร้างในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับ จะต้องมาที่วัดแห่งนี้ครับ ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับเป็น เส้นคลองบางปะหมอใช่ไหมครับคุณเอกครับคลอง
ใช่ครับคลองบางปะหมอครับ
บางปะหมอนี่สำคัญยังไงครับ
ก็คือมันเป็นคลองที่ขนานมากับคลองสระบัวครับพี่ออส
อืมครับ
มันน่าจะเป็นทางสัญจรเส้นทางหลักๆเหมือนกันนะครับ และดูจากแผนผังวัดอะ เหมือนว่าอยู่รอบๆเส้นเนี้ยเยอะมากเลยนะ
อืมครับผมครับ ในส่วนของวัดแร้งกับวัดลายสอเองเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นวัดที่หันหน้าเข้าไปทางคลองบางปะหมอใช่ไหมครับ
ครับก็หันหน้าเข้าไปอย่างเงี้ยครับหันหน้าตะวันออกกันนะครับพี่ออส
ครับผมครับ ซึ่งคลองบางปะหมอเนี่ยนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่คณะรัฐประหารของขุนวรวงศาขอโทษครับของขุนพิเรนทรเทพเนี่ยนะครับได้มีกองกำลังมาซุ่ม อยู่ตรงบริเวณนี้ด้วยคือถ้าเขาเกิดว่าถ้าขบวนเรือของขุนวรวงศาเกิดไหวตัวทันนะครับจากคลองสระบัวเนี่ย เขาก็จะอาจจะ นำเรือเนี่ยหนีเข้ามาในคลองบางปะหมอนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาหนีเข้ามาในคลองบางปะหมอเนี่ยนะครับก็จะพบกับ กองกำลังที่ซุ่มอยู่นะครับซึ่งเป็นกองกำลังของพวกพญาพิชัยพญาสวรรคโลกอย่างเงี้ยนะครับ ซุ่มดักอยู่ตรงบริเวณนี้
ก็คือผมคิดว่าถ้า ขุนพิเรนทรเทพเตรียมการมาไม่ดีเนี่ย อันตรายครับก็คือว่า อาจจะโดนโทษกบฏได้เลยนะ
อืมครับผมครับ
เขาจึงต้องแบบเอาให้แบบรัดกุมอะครับ
ครับ
คือจับได้ที่ไหนผ่านตรงนั้นนะครับ
อืม
คือถ้าเอาง่ายๆถ้าเอาไปประหารณจุดที่เขาเคยประหารกันเนี่ย หรือว่าตะแลงแกงอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
อาจจะมีคนชิงได้ นะครับ
อืมอาจจะมีกองกำลังของที่จงรักภักดีต่อขุนวรวงศานะครับมาช่วยได้
ใช่ ครับ ดังนั้นก็จับได้ที่นี่ก็ประหารที่นี่เสียบประจานที่นี่เลย
นะครับ ก็คือฆ่าเลย
ใช่ครับ
จับได้ปุ๊บฆ่าเลยไม่รีรอนะครับ
คือปิดฉากไปเลยอ่ะพูดง่าย
ครับผมครับคือกระทำการต้องทำให้รวดเร็ว
ๆครับ
นะครับ
ไม่อย่างนั้น
อืม
ขบวนการเนี้ย อาจจะโดนโทษประหาร
โอ้ครับคืออย่างที่ในหนังสุริโยไทบอกครับคือการเอาโคตรวงเข้าแลกกันเลย
ใช่เลยครับ
นะครับ ถ้าทำไม่สำเร็จถูกจับได้คือตายทั้งโคตรนะครับเจ็ดชั่วโคตรเลยโทษฐานกบฏ นะครับแต่ ก็อย่างที่รู้กันในประวัติศาสตร์ครับว่าเขาทำสำเร็จครับ เขาสามารถโค่นล้มกลุ่มของขุนวรวงศาธิราชได้นะครับ โอ้โหนี่ป้ายของกรมศิลปากรครับโผล่ขึ้นมาเท่านี้เอง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโคกทางขึ้น สู่วัดลายสอนะครับจริงๆวัดลายสอเนี่ยไม่ได้ปรากฏชื่อในพระราชพงศาวดารนะครับ ว่ามีความสำคัญอย่างไรแต่มันก็เป็นวัดที่อยู่บนเส้นทาง ของคลองบางปะหมอแห่งนี้นะครับแล้วก็เมื่อดูจากศิลปกรรมนะครับของเจดีย์ของซากอาคารทั้งหลายเนี่ยนะครับมันบ่งบอกถึงว่าวัดนี้เป็นวัดที่ มีอายุถึงสมัย
เดี๋ยวลองเข้ามาดูตรงนี้ก่อน
Ayutthaya ตอนต้นเลยนะครับ ซึ่งในช่วงที่เหตุการณ์การรัฐประหารลอบสังหารขุนวรวงศาเนี่ยนะครับวัดนี้ก็น่าจะยังมีอยู่ นะครับเอาละตอนนี้นะครับ คุณเอกก็พายเรือพาผม ฝ่ากอต้นไม้อะไรสักอย่างต้นกฐินนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับโอ้โหถึงโคกเลยครับ
ขึ้นได้ไหมครับพี่ออส
น่าจะขึ้นได้ครับ
เดี๋ยวพี่ออสขึ้นก่อน ผมหัน
ตอนนี้เรืออีกลำนะครับ มีคุณตั้ม จากไทยเฟสสตอรี่นะครับ ประจำการตรงหัวเรือมาเลยนะครับ มาพร้อมกับคุณขุนเมธนะครับแล้วก็ คุณโจนะครับ ก็เอาเรือมาจอดแล้วนะครับตรงโคก ค่อนข้างทุลักทุเลเลยทีเดียวนะครับ
แค่นี้ยังไม่ออก
แล้วที่เห็นข้างหลังผมนะครับก็คือ มันเป็นป่า ที่เราจะต้องเดินฝ่าเข้าไปนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปยังบริเวณโคกวัดลายสอนะครับ เนี่ยครับ ตามกันเข้ามาครับ
หมามุ้ย หมามุ้ยวะ ไหน
โอ้ข้างหน้าครับ มีรายงานว่าเจอหมามุ้ยนะครับ โอ้โหเนี่ย วัดนี้นะครับพอเนี่ยขึ้นโคกมาก็เห็นกองอิฐแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ก็เดินมาถึงแล้วนะครับวัดลายสอ นะครับ เนี่ยครับ
พี่ออเคยเข้ามาแล้วใช่ไหม
เคยเข้ามาแล้วค่ะ
เนี่ยครับภาพความประทับใจแรกของวัดลายสอนะครับ วัดนี้นะครับไม่ว่าจะกี่ครั้งที่เข้ามา มันก็เป็นภาพที่ประทับใจอยู่เสมอครับ
ไม่ใช่บอกมีสุนัขอยู่บนนี้อะ
ไปหาใคร หมามุ้ยไงสุนัข
ไม่เจอหรอก
ที่นี่มีซากพุทธรูปครับ
มุ้ย
อยู่หลายชิ้นด้วยกัน
สุนัขอีก สุนัขอยู่วัดไรสอไม่ใช่วัดลายสอ
นะครับ เสน่ห์ของวัดลายสอนะครับ ก็คือรากของต้นโพ ที่ปกคลุม ตัวซากอาคารโบราณสถานนี่แหละครับ มันเป็นภาพที่ทำให้ ใครหลายๆคนนะครับที่ได้มาสำรวจวัดร้างเนี่ย ล้วนประทับใจกลับออกไปนะครับ คือโบสถ์นี้มีลักษณะยังไงนะฮะ
เป็นบทมหาอุดจ้ะ บทมหาอุด
โบสถ์มหาอุดนี้เป็นยังไงครับ
บทมหาอุดก็คือไม่มีหน้าต่างมีแต่ประตู
มีแต่ประตูทางเข้าอย่างเดียว
ใช่ครับมีแต่ประตูทางเข้าอย่างเดียว
เขามีหลักคิดคติอะไรยังไงครับถึงสร้างเป็นโบสถ์มหาอุดได้ครับ
คือจริงๆ จริงๆบทมหาอุดเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่คนโบราณเขาคิดว่าเป็นพิธีทำพิธีพวกการบางคนเขาเน้นเรื่องการสักยันต์เป็นหลัก บางทีการสักยันต์เนี่ยเขาบอกว่าการที่จะให้การสักแล้วมีมนต์ขลังเนี่ยต้องสักในบทมหาอุดเท่านั้นเพราะว่าเพื่อมนต์คาถาในพิธีต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ในตัวได้เยอะมากที่สุด
อืม อืมครับ อืมครับผม
แต่จริงๆนี่คือความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งนะฮะแต่จริงๆคนโบราณอีกความเชื่อหนึ่งก็บอกว่าบทมหาอุดก็เป็นบทที่สำหรับว่าทำพิธีกรรมที่ค่อนข้างจะความลับลี้ลับ
ครับ
คือจะไม่สามารถให้อย่างบางทีเขาพูดคุยกันในโบสถ์อย่างเงี้ยเขาจะไม่สามารถให้เล็ดลอดออกไป
อืม
ให้ใครรู้เลย
ครับ
อีกกรณีหนึ่งบางทีอ่ะสมัยก่อนมันมีเสือหมอบแมวเซาเยอะ พวกชอบแอบฟังพวกอะไรเยอะอย่างเงี้ย
อืมครับผมครับ
เขาก็เหมือนต้องปิดช่องหน้าต่างปิดอะไรออกหมด
ครับครับผม
เพื่อไม่ให้มี
กระเบื้องโบสถ์
แต่ในด้าน
การแอบฟัง
วิศวกรรมนะพี่ออสเขาบอกว่า
อืม
ก็คือ
อีกช่วงหนึ่ง
การรับน้ำหนัก สมัยนั้นอ่ะ มันยังไม่มีวิวัฒนาการจากเปอร์เซียนะครับ เขาบอกว่า
ครับ
ถ้ามีช่องเนี่ย มันจะ drop ลงมาข้างบนอ่ะ เขาถึงปิดหมด
อ่า
ในด้านวิศวกรรมครับ
อืม
อันนี้ก็คือ มันมีหลายด้านนั่นแหละนะ
ใช่
ครับครับ แล้วทำไมถึงคิดว่าวัดลายสอเนี่ยตัวอาคารโบสถ์ของวัดลายสอเนี่ยถึงเป็นมหาอุดครับ
เพราะว่าข้างหลังเนี่ยไม่มีหน้าต่าง เป็นกำแพงทึบหมดเลย
ไม่มีประตู
แล้วมีเสาหลอกข้างหลัง ใช่มีเป็นเสาหลอกเหมือนทรงบนมหาอุดหมดเลย
อืม อ๋อครับผม
ไม่มีประตูประตูน่าจะอยู่ทางด้านหน้าอย่างเดียวทางนู้น
ทางเดียวนะฮะ
ฮะประตูออกไม่มี
อันนี้ก็คือการสันนิษฐาน
ครับผมครับ
การสันนิษฐาน
นะแต่เราก็ไม่รู้ว่าสมัยนั้นเป็นยังไง
ใช่
ครับผม แล้วก็ด้านหลังของโบสถ์นะครับ เป็นเจดีย์ทรงระฆังนะครับ
ไอ้นนท์เงยไว้อย่างนั้นอะ เงยมองไว้
นะครับซึ่งมีอายุที่เก่าแก่เลยทีเดียวครับ สมัย Ayutthaya ตอนต้นเลยนะครับ แล้วก็เจดีย์เนี้ยก็ชำรุดทรุดโทรมมากครับกรมศิลปากรก็เลยมา ทำเหล็กค้ำยันเอาไว้นะครับ หลักฐานสำคัญก็คือว่าเจดีย์เนี้ย โดนนักขุดสมบัตินะครับขุดจนกลวงไปหมดครับ นี่คุณเอกก็ตามมาด้วยนะครับ
ตามมาดู
ครับผม นะครับก็จะเห็นโหเจดีย์ชำรุดมากครับแล้วก็ด้านหลัง นี่ผมเพิ่งมาเห็นเลยนะครับเนี่ยผมมาสำรวจครั้งก่อนๆนี้ผมไม่ได้มาดูนะฮะเห็นเขาบอกว่ามันโดน หญ้า บังไว้นะครับ มันเป็นป้องไฉนครับ ป้องไฉน2 ชิ้นนะครับ ตอนนี้จมน้ำอยู่นะครับ จมอยู่ในน้ำ โหขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย คือป้องไฉนเนี่ยมันสามารถที่จะ บอกขนาดของเจดีย์ได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ
พี่สาว
2 ชิ้น
ไอ้บอลนวดก็เป็น
นี่แหละครับคือวัดลายสอ นะครับวัดที่อยู่บนเส้นทางรัฐประหารครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาครับ
อะไรพี่ออส
ตั้มเข้ามาที่วัดนี้กี่ครั้งแล้วฮะ
โอ้
มาครั้งแรกกับเมดอะ
เยอะอ่ะเกินห้า
เป็น 10อะ
<laughs> คือเกือบ10แล้วมั้ง
มาเป็น10 แล้วอะ
นึกไม่ออกก็มาวัดเนี้ย
เนาะ
วัดนี้
พอ วันเนี้ย
เหมือนอะไรนะ
นี่ประทับใจยังไงบ้างฮะ
เพราะว่ามันเป็นวัดแรกที่ผม
ผัดกะเพราไก่ไข่ดาวอะ
ใช่
แบบมายากที่สุดอะในสมัยนั้นนะสมัยแรกๆที่เที่ยวกันเพราะว่ามันมีคลองมันรอบไง
อืมครับ
แล้วมันเวลาช่วงน้ำหลากมาไม่ได้เลยแต่ตอนนี้คือเวลาน้ำมันลงมันเข้าได้สะดวก
อืมครับ อืมครับ
เพราะว่ากรมศิลปากรเข้ามาปรับปรุงสถานที่
เออ พี่ตู่
แต่ก่อนมายากตรงนี้ถือว่าเป็น unseen ใน Ayutthaya เลยแม้ว่าจะอยู่ในเมืองก็ตาม
อืม โอ้ครับ ครับ
ครับก็เลยรู้สึกประทับใจ
โอ้ครับผมครับ
มันมีเนี่ยมีเจดีย์ไงมีเจดีย์มีซากอะไรให้เห็นอยู่แต่วัด
เมดอะเสีย
อืม
ร้างที่เราไปเที่ยวอะไรกันอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเห็นอย่างนี้
อืม
มันจะพังไปหมดแล้วแต่เนี่ยมันยังเหลือ
จากตอนที่มาเห็นครั้งแรกกับณเวลานี้เลยอ่ะมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไหมตามสายตาของเราที่เห็นอยู่
ที่เห็นอยู่ก็คือว่ามีเนี่ยมีตัวเนี้ย
มี <laughs> นั่ง
เหล็กดัดนี่แหละ
มีเหล็กมาอันนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่แต่ก่อนมันจะแบบไม่มีเลย
แล้วสภาพรอบๆตอนนี้เป็นน้ำ
ครับเป็นน้ำตอนนี้
หมดเลยนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ยที่แบบว่าต้องพายเรือกันเข้ามา
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
ครับ สนุกดี
โอ้ก็เป็นอะไรที่แปลกดีนะครับ
ครับ
เอาแหละก็ จะไปที่จุดอื่นกันต่อนะครับก็ ลาวัดลายสอเอาไว้นะตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็จะทยอยออก จากวัดลายสอกันแล้วนะครับ มีเพื่อนในคณะนะครับให้ข้อมูลมาว่า มันจะมีวัดร้างอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับอีกฝั่งของคลองบางปะหมอนะครับหรือคลองพระลายนะครับก็คือวัดเสลี่ยง นะครับ วัดเสลี่ยงเนี่ยเป็นวัดในตำนานของท่านอาจารย์นอเลยนะครับท่านอาจารย์นอเคยไปสำรวจแล้วก็เคยได้เขียนอธิบายบันทึกเอาไว้นะครับแล้วก็ได้ถ่ายภาพเจดีย์เอาไว้ด้วย ปกติเนี่ยตรงนี้จะแห้งเลยนะครับถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ยจะเป็นพื้
แห้งเลยแหละเดินได้เลยอ่ะ
นดินครับลงมาเดินได้เลย
เดินไปถึงวัดเสลี่ยงนู่นเลยอ่ะ
แล้งปุ๊บก็จะ ไอ้มายาลาบขึ้นปั๊บเลยพี่
ก็อาจจะมีป่าขึ้นมาด้วยนะครับตรงจุดเนี้ยมันน่าจะเป็นจุดที่ เป็นจุดของคลองบางปะหมอตรงหน้าวัดลายสอนะครับ ด้านหน้าของวัดลายสอเนี่ยจะคงจะหันหน้าออกมาเข้าหาคลองนะครับซึ่งก็เป็นคลองบางปะหมอณจุดนี้นะครับ นึกภาพไปในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับช่วงฤดูน้ำหลากครับ พื้นที่ก็น่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยแหละครับ คือน้ำจะท่วมทุ่งนะครับ เคยฟังในรายการของอาจารย์สุเนศนะครับเรื่องตอนที่พม่าล้อมกรุงครั้งที่2เนี่ยนะครับอาจารย์เล่าให้ฟังว่ามีเอกสารของพม่าชิ้นหนึ่งเนี่ย เขาได้เขียนเอาไว้ด้วยนะครับว่าพอช่วงหน้าน้ำหลากเนี่ยคือว่ากองทัพพม่าเนี่ยเขาไม่หนีนะครับเขาไม่หนีน้ำ นะครับแล้วเขาก็ไปเห็นต้นข้าวครับมันเป็นต้นข้าวพันธุ์ ที่อยู่ใน Ayutthaya เนี่ยแหละครับคือ มันชูสูงขึ้นมาพ้นน้ำเลย นะครับแล้วพวกทหารพม่าเนี่ยครับก็จะมาเกี่ยวข้าวอันนี้ไปเป็นเสบียงกัน แต่หลักฐานชั้นต้นของเฟอร์นานเมนเดสปินโตนะครับชาวโปรตุเกสที่เข้ามาอยู่ในกรุงศรีอยุธยาในช่วงเวลาที่มีการรัฐประหาร ขุนวรวงศากันนะครับเขาก็เล่าไปอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าได้มีการดักฆ่า ขุนวรวงศากับท้าวศรีสุดาจันทร์กันนะครับซึ่งตอนนั้นเขาบอกว่าเขามาฆ่ากันในขณะที่เขากำลังจะไปงานเลี้ยง กันที่วัดแห่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งวัดแห่งนั้นน่ะปินโตเขาเขียนเป็นภาษาโปรตุเกสนะครับแล้วเขาก็มีการแปลเป็นไทยออกมาว่าวัดนั้นน่ะชื่อวัดเทพเจ้าของอะตอมแห่งดวงอาทิตย์ครับ ซึ่ง ถ้า มันจะมีคำไทยคำไหนชื่อที่เป็นชื่อวัดที่มันแปลออกมาว่าเป็นเทพเจ้าของอะตอมแห่งดวงอาทิตย์ได้ไหมนี่ถ้าคุณผู้ชม นะครับนึกออกนะครับก็ช่วยบอกกันหน่อยก็แล้วกันนะครับว่ามันน่าจะเป็นวัดชื่ออะไร นะครับเขาบอกว่ามีการลอบสังหารกันที่วัดนั้น นะครับ ซึ่งปินโต้เนี่ยเขาก็จะเล่าแตกต่างออกไปจากในพงศาวดารไทยของเรา ซึ่งวัดที่มีความหมายว่าเทพเจ้าอะตอมแห่งดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับก็ไม่แน่ใจว่า เป็นวัดอะไรที่อยู่บริเวณคลองสระบัวหรือคลองบางปลาหมอหรือเปล่า นะครับแต่ก็ วัดนะครับมันอยู่ในช่วงของอยุธยาแบบช่วงต้นๆเลยครับมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าวัดนี้ อาจจะยังมีอยู่หรือไม่อย่างไรหรืออาจจะไม่มีไปแล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหตั้งแต่สมัยพระชัยราชามาจนถึงเสียกรุงครั้งที่2นะครับมันก็ เป็นร่วมเท่าไหร่อะกี่ร้อยละ300 ปีอะครับมันทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้หมดนะครับวัดในสมัยอยุธยาก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นวัดร้างหมดสภาพไปได้เช่นเดียวกัน หรืออาจจะเปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนวัดเปลี่ยนชื่อ ได้หมดเหมือนกันนะครับ เอาละตอนนี้เราก็ออกมายังจุดเดิมแล้วครับ จุดที่เรามาลงเรือกันเนี่ยนะครับ จากบ้านร้างนะครับที่เราคุ้นเคยกันตอนนี้ก็มา รีโนเวทใหม่แล้วนะครับก็ในอนาคตเนี้ยก็อาจจะเป็นร้านกาแฟนะครับอีกร้านหนึ่ง ชื่อร้านอะไรนะครับ ร้านมีที่มานะครับ อ๋อครับผมครับ ก็ถ้าเสร็จแล้วนะครับมานั่งกินกาแฟกันร้านนี้นะครับก็เข้าไปเดินชมวัดแร้งกับวัดลายสอกันได้นะครับ ก็ พบกันในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ <laughs> ครับผม โอเคครับภารกิจสำหรับวันนี้ของ Hidden Ayutthaya ตอนถือว่าเป็นตอนพิเศษก็แล้วกันนะครับก็ จบลงแล้วนะครับก็ได้มาบริจาคของให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมกับชมรม อนุรักษ์วัดและโบราณสถานแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทางทุกๆคนด้วยนะครับที่มากันในวันนี้นะครับก็จะได้เห็นบรรยากาศ น้ำท่วมนะครับเห็นความเดือดร้อนของผู้คนแล้วเราก็ได้แทรก เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ประวัติศาสตร์บางเรื่องบางสถานที่ ไว้ในตอนนี้ด้วยนะครับ Hidden Ayutthaya ในวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ